สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับการดูดวงรายสัปดาห์แบบเจาะลึกเนื้อเนื้อเน้นๆ กับช่องแอดลัคนาสายแข็งเจ้าเดิมค่ะ หยุดฟังก่อนถ้าไม่อยากให้โอกาสรวยกลายเป็นศูนย์ สัปดาห์นี้ลัคนาราศีพิจิก เจอกับสภาวะ ดาวอังคารทับลัคแต่ดาวการเงินโคจรตกภพอริ นี่คือจังหวะที่ไฟในการหาเงินของคุณพลุ่งพล่านที่สุด แต่ระวังจะกลายเป็นหนี้สินก้อนโต ถ้าตัดสินใจผิดเพียงเสี้ยววินาที เจาะลึกดวงการเงินวินาทีต่อวินาทีในคลิปนี้ มีคำตอบให้คุณแน่นอนค่ะ สำหรับรายละเอียดการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบหก มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถือว่าเป็นสัปดาห์แห่งการฝ่าฟันเพื่อเงินตราอย่างแท้จริงค่ะ เพราะดาวอังคารเลขสามซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรทับลัคนาได้ตำแหน่งมหาจักร ส่งผลให้คุณมีพลังล้นเหลือในการหาเงิน มีความกระตือรือร้นสูงมาก แต่ในขณะเดียวกัน ดาวพฤหัสบดีเลขห้า เจ้าเรือนการเงิน กลับโคจรอยู่ในภพอริ ร่วมกับดาวบาปเคราะห์ตัวอื่น นั่นหมายความว่าเงินที่ได้มามักจะมีอุปสรรค หรือต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากเป็นสองเท่าค่ะ เรามาเจาะลึกรายละเอียดรายวันกันเลยนะคะ เริ่มที่วันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มกราคม จังหวะนี้ดาวอังคารที่ทับลักคุณอยู่ส่งกระแสถึงดาวโชคลาภทำให้คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการทำงานหนัก หรืองานโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวสูงมากค่ะ ใครที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับงานช่าง งานวิศวะ หรืองานที่ต้องใช้พละกำลัง สองวันนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ แต่ต้องระวังอาการใจร้อนในการควักเงินจ่าย เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือการใช้เงินเพื่อระบายความเครียดจากการทำงานค่ะ ต่อมาในช่วงกลางสัปดาห์ วันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า มกราคม นี่คือจุดที่อันตรายทางการเงินที่สุดของสัปดาห์นี้ค่ะ เพราะดาวการเงินของคุณในภพอริ ถูกดาวบาปเคราะห์ทำมุมบีบหน้าบีบหลัง ระวังรายจ่ายที่เกิดจากความขัดแย้งกับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงาน หรืออาจมีเหตุให้ต้องเสียเงินไปกับเรื่องคดีความ เอกสารสัญญาที่ผิดพลาด หรือค่าซ่อมแซมสิ่งของที่เกิดจากความประมาทค่ะ ห้ามใจร้อนเรื่องการลงทุนแบบฉาบฉวยเด็ดขาด เพราะดวงการเงินช่วงกลางสัปดาห์นี้เปราะบางมาก มีเกณฑ์จะวู่วามจนขาดทุนยับเยินได้เลยค่ะ เข้าสู่ช่วงปลายสัปดาห์ วันที่ สามสิบ มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ พลังจากดาวประจำตัวมหาจักรจะช่วยให้คุณหาทางออกทางการเงินได้สำเร็จ คุณจะเห็นช่องทางรายได้ใหม่ๆที่มั่นคงกว่าเดิมเข้ามา หรืออาจมีข้อตกลงเรื่องผลประโยชน์ที่ลงตัวมากขึ้น หลังจากที่สู้รบกันมาตลอดสัปดาห์ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การจัดระเบียบการเงินใหม่ทั้งหมดนำเงินที่หามาได้ไปชำระหนี้สินที่จำเป็นก่อน เพื่อเป็นการแก้เคล็ดดวงดาวการเงินที่ตกอยู่ในตำแหน่งอริค่ะ สรุปภาพรวมสำหรับชาวพิจิกในสัปดาห์นี้ คุณคือนักรบนักล่าเงินค่ะ แต่คุณต้องรบอย่างมีสติ กลยุทธ์ที่แม่นยำที่สุดคือ อดทนและใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว อย่าให้ความโกรธหรือความอยากเอาชนะ มานำทางการใช้จ่ายเงินของคุณเด็ดขาด หากคุณสามารถก้าวข้ามรายจ่ายฉุกเฉินในช่วงกลางสัปดาห์ไปได้ คุณจะกลายเป็นผู้ชนะที่มีเงินก้อนโตประดับบัญชีอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องแอดลัคนาสายแข็งไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ในการรับมือกับดวงชะตา และถ้าคุณอยากเจาะลึกแบบละเอียดกว่านี้ สามารถไปฟังคลิปเต็มใน playlist ดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่อง YouTube แอดลัคนาสายแข็งนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง และสำเร็จในทุกสิ่งที่หวังและตั้งใจนะคะ ขอบคุณค่ะ